สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาแคมปิ้งกันนะคะที่ภูซินนะคะ ไร่ภูซินค่ะ คราวที่แล้วเรามาดูสัตว์กันนะคะ แต่วันนี้เรามาแคมปิ้งกันที่นี่ค่ะ วันนี้ลมแรงค่ะทุกคนเพราะว่ามีไต้ฝุ่นอยู่นอกเกาะ <laughs> โทบี้สนุกใหญ่เลยดูนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในนะคะ นี่คือที่พักของเราคืนนี้ค่ะ นี่ อืม แบบนี้นะคะทุกคน มีพัดลม ห้องอาบน้ำค่ะ ห้องน้ำห้องอาบน้ำ คืนนี้เราจะทำบาร์บีคิวกันนะคะ แล้วก็สามารถเช่าเตาบาร์บีคิวได้ค่ะ ห้าร้อยเหรียญค่ะทุกคน เริ่มบาร์บีคิวกันแล้วนะคะ เฮ้ย มีซุปไก่นะคะ ว้าว ซุปไก่หัวไชเท้า พลาดไม่ได้คือซอสของเราค่ะ แต่กำลังจะทำมะละกอ เด็กๆสนุกมากเลยค่ะ มีเพื่อนเยอะ ไอโอ <laughs> เด็กๆสนุกค่ะ อันนู้นก็บาร์บีคิวกันไป ตอนนี้เด็กๆก็นอนไปแล้วค่ะ เหนื่อยค่ะ เล่นสนุกมาก ตอนนี้คุณแม่ก็อาบน้ำสระผมเรียบร้อยนะคะ กำลังเตรียมตัวนอนค่ะ สำหรับคืนนี้ก็ Good night นะคะทุกคน สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เราก็ตื่นแต่เช้ากันนะคะ ไปทานอาหารเช้า อาหารเช้าที่นี่นะคะ เปิดถึงเก้าโมงเท่านั้น <laughs> เช้ามาก หลังจากเก็บของเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปเดินเล่นในผู่ซินกันค่ะทุกคน ไปกันเลย 好玩吗？
好吧。
好玩的脸会怎样？ <laughs> 哥哥好玩吗？
好玩。
马修，拜拜，拜拜，悠悠，拜拜，托比，拜拜。
ตอนนี้กำลังจะกลับกันแล้วค่ะทุกคนโอ้เด็กๆสนุกมากวิ่งวุ่นกันเชียวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย เราจะบ๊ายบายได้เหรอ บ๊ายบาย <laughs>